ว้าย
จริง เรื่องจริง
จริงเหรอ
จริง
มีหลานแล้วเหรอ
บอกแม่ครับเพราะว่า อันนี้
ก่อนท้อง
แม่บอกมีใครไปเดียว
สรุปอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงมึงเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
เรื่องจริงครับ จริงครับผมบอกแม่ครับ หลานแข็งแรงครับ
มันได้ลูกแล้ว
กี่กี่เดือนแล้วอ่ะ
สามแล้วครับ น้องเลยไม่
สรุปมึงมีลูกแล้ว
ตั้งแต่ฮ่องกงอะ จริงมาบอกแม่คนแรกเลยครับ
ดีใจด้วยขอให้ตอนมีลูกสุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบคุณ
เอามึงท้องสรุป
เราจะมีหลานกันแล้วนะ
ประกาศข่าวดีต้อนรับปีใหม่ เตรียมเป็นคุณพ่อปีมังกร สำหรับหนุ่มแจ็คแฟนฉัน ที่เซอร์ไพรส์ปีใหม่ทุกคนด้วยการลงรูปกับหวานใจใบหม่อนกิติยา ถือผลตรวจที่ตั้งครรภ์พร้อมแคปชั่นว่า มีลูกปีมังกร แฮชแท็กของขวัญปีใหม่ปีนี้ดีใจที่สุดในโลกเลยครับ ตื่นเต้นมาก งานนี้ก็มีเหล่าเพื่อนๆ ต่างพากันคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นแถว รวมไปถึงพี่คนสนิทอย่างมดดำคชาภา ก็ได้ลงคลิปตอนทั้งสองแจ้งข่าวดี พร้อมเตรียมรับขวัญหลาน ซึ่งคู่นี้เพิ่งจะคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และตรงกับวันเกิดของฝ่ายหญิง แม้ก่อนหน้านี้จะมีปัญหากันนิดหน่อยจนประกาศเลิกกันไป แต่ก็สามารถปรับความเข้าใจกลับมาจับมือกันอีกครั้งได้จนวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ ล่าสุดคุณพ่อก็เริ่มหาเงินเลี้ยงลูกแล้ว ขายของให้กับหนุ่มมาริโอ โดยเจ้าตัวลงรูปพร้อมแคปชั่นขำๆว่า ช่วงนี้ทำทุกอย่างเพื่อลูก แฮชแท็ก ลูกค้าให้มาส่งของตอนดึกก็ต้องทำ แฮชแท็ก ขอเป็นเงินสดได้ไหมครับ และแท็กไปหาหนุ่มมาริโอด้วย